นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น คนเราเกิดมาล้วนมีความแตกต่างกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง หน้าตา ฐานะความเป็นอยู่ สถานะทางสังคม บางคนเกิดมาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบ ในสายตาของคนอื่นๆ แต่ใครจะรู้บ้างหรือไม่ว่า เขาเองอาจไม่ได้พอใจในสิ่งที่เขามี หรือที่เขาเป็น ทุกคนโหยหา แต่ในสิ่งที่ตัวเองไม่มี ไม่เป็น จิตใจจึงดิ้นรน เต็มไปด้วยความทุกข์ระทมใจอยู่ตลอดเวลา ไม่พอใจตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงเรื่องใหญ่โตที่ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเอง เราก็เลยหาความสุขกันไม่ได้ ประสบพบเจอแต่ความทุกข์อยู่ร่ำไป โดยที่ตัวเราเองก็ไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ในชีวิตของพวกเราทุกคน แล้วความสุข ความสมหวังที่ทุกคนใฝ่หา แสวงหา โหยหา อยากได้อยู่ที่ไหน ทำไมเราจึงยังไม่หยุดทุกข์ ไม่หยุดได้รับความเสียใจ ไม่หยุดพร่ำพิไรรำพัน แล้วมีแต่ความสุข ความสดชื่นสมหวัง ในชีวิตจิตใจของเราสักที หากเรารู้ความจริงของชีวิต จากพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราทุกคนก็จะมีชีวิตที่สมหวัง มีความสุข เบิกบานในจิตใจ ไม่ต้องระทมทุกข์ มีชีวิตที่มีความสมหวังตลอดไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนให้ทุกคนตั้งตนอยู่ในเมตตา คือความรักใคร่ปรารถนาดีต่อกัน เห็นอกเห็นใจกัน ปราศจากการรังเกียจเดียดฉันและริษยากัน ให้รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราต้องการความสุข เกลียดกลัวทุกข์ฉันใด คนอื่นๆ เขาก็ต้องการความสุข เกลียดกลัวความทุกข์ฉันนั้น เมตตา จึงมีความเป็นมิตรไมตรี ผู้ที่เรายกย่องว่าเป็นมิตร คือผู้ที่ปรารถนาดีต่อเรา คนที่ไม่โกรธ เป็นคนที่น่ารัก หรือแม้โกรธแต่ระงับไว้ได้ ไม่แสดงให้ปรากฏก็ยังน่ารัก สำหรับบุคคลที่เรารัก เราชอบ แม้ว่าเขาจะทำให้เราไม่พอใจ บ้าง เราก็สามารถจะเมตตาได้ง่าย ด้วยการใช้ขันติ ความอดทนอดกลั้น เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่สำหรับบุคคลที่เราไม่รัก ไม่ชอบ แม้เขาจะไม่ได้ทำอะไรให้ขัดเคือง ก็ยากที่เราจะเมตตาเป็นมิตรด้วย ทำให้เราขัดเคืองใจ ไม่พอใจ แม้การกระทำเพียงเล็กน้อยของเขา เราก็พานโกรธ พานเกลียดมากขึ้น เราจึงต้องใช้ความอดทนมากเหลือเกิน ในการที่จะไม่โกรธ หรือไม่แสดงอาการขุ่นเคืองให้ปรากฏ และในการที่จะอภัยให้กับเขา ทั้งๆที่รู้กันว่าความโกรธเป็นของไม่ดี ความผูกโกรธเป็นของไม่ดี ความอาฆาตเป็นของไม่ดี เพราะทำให้จิตใจของเราเร่าร้อน กระวนกระวายไม่เป็นสุข หน้าตาก็พลอยเศร้าหมองเป็นทุกข์ แต่ทุกคนก็ยากที่จะตัดมันออกไปจากใจ บางคนยังชอบเก็บสะสมความโกรธนั้นไว้อีกด้วย ทำไมเราจะลืมความไม่พออกพอใจที่ใครๆทำต่อเราเสียไม่ได้หรือ อภัยให้แก่กัน ไม่ได้หรือ ใช้เมตตาเข้าหากัน ถ้าทำได้จิตใจของเราก็จะไม่เร่าร้อน ไม่กระวนกระวาย หน้าตาก็พลอยแจ่มใสเบิกบาน ชีวิตก็จะมีความสุขขึ้นอีกเยอะ พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมะไว้หมวดหนึ่ง ให้ผู้ที่อยู่ร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมะหมวดนั้น คือสาธานียกรรม ธรรมที่เป็นเหตุให้ระลึกถึงกัน ถ้าทุกคนใช้สารานียกรรมกันแล้ว ความผาสุกต้องเกิดขึ้นแน่นอน สาราณียกรรมมีอยู่หกประการ หนึ่ง การเข้าไปตั้งเมตตากายกรรมต่อกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง นั่นคือทรงสอนให้มีน้ำใจช่วยเหลือกัน ทางกายทั้งต่อหน้าและลับหลัง การช่วยเหลือกันต่อหน้านั้น ทุกคนทราบดีและเคยทำ แต่การช่วยเหลือลับหลังนั้น ทำอย่างไร เราเห็นเสื้อผ้าของคนอื่นเขาตกอยู่ แต่ฝนเกิดตกในขณะที่เจ้าของไม่อยู่ เราก็สงเคราะห์ช่วยเก็บให้พ้นจากการเปียกฝน โดยไม่คำนึงว่าเจ้าของเสื้อผ้านั้น เป็นคนที่เรารักหรือไม่รัก เมื่อเจ้าของกลับมาทราบการกระทำของเรา หากเป็นคนที่ชอบพอกัน ก็แน่ละ เขาต้องขอบอกขอบใจ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบหน้ากัน เขาอาจจะไม่เอ่ยปากขอบใจเรา แต่แน่นอนในใจของเขาจะต้องนึกถึงการกระทำของเรา นี่ก็เป็นการค่อยๆปลูกความรักลงในใจของคนอื่นแล้วไม่ใช่หรือ สอง การเข้าไปตั้งเมตตาวจีกรรมต่อกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง การพูดถึงคนอื่นในด้านที่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง นั่นแหละ ชื่อว่าได้แสดงความรักใคร่กันด้วยวาจา สาม การเข้าไปตั้งเมตตามโนกรรมต่อกัน ข้อนี้หมายถึงให้นึกถึงผู้อื่นในด้านดี คิดช่วยเหลือผู้อื่น สงเคราะห์ผู้อื่น ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เป็นการแสดงความรักใคร่กันทางใจ สี่ แบ่งปันลาภที่ได้มาโดยความชอบธรรมแก่ผู้อยู่ร่วมกัน ห้า เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ หก มีทิฏฐิคือความเห็นเสมอกัน จากสาราณียกรรมหกประการข้างต้นนี้ สามประการแรก พระพุทธองค์ทรงสอนให้เมตตากันทั้งกาย วาจา ใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ใช่ว่าต่อหน้าก็ทำเป็นเมตตารักใคร่ แต่ลับหลังก็นินทาว่าร้าย หรือยุยงส่อเสียด ให้เกิดความโกรธ ความเกลียด ความแตกแยก หรือความคิดอยากให้เขามีอันเป็นไปในทางร้ายๆ ถ้าเราเมตตากันเฉพาะหน้า แต่ลับหลังขาดเมตตาแล้ว เราก็ยังอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกโดยแท้จริงไม่ได้ นอกจากพระพุทธองค์ทรงสอนให้เรามีเมตตาต่อกัน ทั้งทางกาย วาจาใจ และทั้งต่อหน้าและลับหลังแล้ว ก็ยังทรงสอนให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันด้วย ได้สิ่งใดมาก็แบ่งปันกัน ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวกัน ใช้แต่ลำพัง เพราะการให้เป็นการผูกมิตรไว้ได้อย่างแน่แท้ พระองค์ทรงตรัสว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้อื่น และคนหมู่มากย่อมคบหาสมาคมด้วย ยิ่งให้ของดีของที่เราชอบใจ ของที่เลิศ นอกจากผู้รับจะชื่นชมแล้ว ผู้ให้ก็จะได้รับแต่ของดีของชอบใจ ของเลิศ เป็นการตอบแทนในอนาคตด้วย ยิ่งให้บ่อยๆ บุญของผู้นั้นย่อมมากขึ้น เจริญขึ้น เกิดชาติใดก็ไม่ขัดสนยากจน ทั้งทรัพย์สมบัติและคนรักใคร่เอ็นดู สาราณียธรรมข้อที่ห้า ทรงสอนให้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เพราะการเป็นผู้มีศีลก็เป็นหนึ่งเหตุที่ทำให้อยู่ร่วมกันได้ด้วยความสุข คฤหัสถ์ผู้ครองเรือนอย่างพวกเรา ไม่จำเป็นต้องมีศีลมากมายเหมือนพระภิกษุ เพียงแค่มีศีลห้าข้อเท่านั้น ก็เพียงพอแล้วที่จะอยู่กันอย่างมีความสุข นั่นคือศีลข้อหนึ่ง เว้นจากการฆ่าสิ่งมีชีวิต ซึ่งได้แก่ มนุษย์ สัตว์ การถูกฆ่าเป็นทุกข์หนัก เราเองก็ไม่อยากให้ใครมาฆ่าเรา หรือแม้เพียงมาทำร้ายเราให้บาดเจ็บ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะฆ่าผู้อื่น สัตว์อื่น ทั้งไม่ควรใช้ให้ผู้อื่นฆ่าแทนเราด้วย การฆ่านั้น นอกจากจะทำให้ผู้ถูกฆ่าได้รับทุกข์หนักแล้ว ยังเป็นการก่อเวรก่อภัย แก่สัตว์ทั้งหลายด้วย แม้เราผู้ฆ่าเองก็ได้รับทุกข์ ยิ่งฆ่าบ่อยๆ ก็ยิ่งทุกข์มากขึ้น พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ฆ่าสัตว์ตายไปแล้ว หากกรรมคือการฆ่าสัตว์ ให้ผล ย่อมให้ผลนำเกิดในอบาย แม้เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นผู้มีอายุไม่ยืน คือตายเสียตั้งแต่ในวัยอันไม่สมควร เพียงเบียดเบียนสัตว์ให้เดือดร้อน ก็ยังทำให้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีโรคภัยเบียดเบียนอยู่เสมอ หรือที่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีโรคมาก ศีลข้อสอง เว้นจากการถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ของสิ่งใดที่เจ้าของไม่ได้อนุญาต ก็อย่าได้ไปหยิบฉวยเอามาเป็นของเรา หรือใช้ให้ผู้อื่นหยิบฉวยแทนเรา เรารักของของเรา หวงแหนของเราอย่างไร คนอื่นก็รัก ก็หวงแหนของของเขาอย่างนั้น การไปหยิบเอาของของเขามาโดยเจ้าของไม่เต็มใจ ไม่ยินดีให้ ย่อมเป็นเหตุให้เจ้าของเกิดความขัดเคืองขุ่นใจ ไม่ชอบหน้าเราไปจนตายก็ได้ โทษของการผิดศีลข้อนี้ อย่างหนักทำให้เกิดในอบาย อย่างเบาทำให้ทรัพย์สมบัติพินาศไปด้วยภัยนานับประการ อันมีอัคคีภัยเป็นต้น ศีลข้อที่สาม เว้นจากการประพฤติผิดประเวณี คือการล่วงเกินบุตร ภรรยา สามีของผู้อื่น ธรรมดา บุตร สามี ภรรยา ย่อมเป็นที่รักที่หวงแหนของผู้เป็นเจ้าของ ไม่ต้องการให้ใครอื่นมาล่วงเกิน หรือทำไม่ดีไม่ร้าย สามีของคนอื่น จึงเป็นการก่อเวรโดยไม่รู้ตัว เพราะการกระทำเช่นนั้นก่อให้เกิดความคับแค้นแก่ผู้ถูกกระทำ ทั้งอาจเป็นเหตุให้ผู้เป็นเจ้าของตลอดจนพ่อแม่ ญาติพี่น้องมิตรสหายของผู้ที่ถูกล่วงเกินอาฆาตเจ็บแค้น หรือทำร้ายฆ่าตีเราเอาได้ โทษของการผิดศีลข้อสามนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าอย่างหนักทำให้เกิดในอบายภูมิ อย่างเบาที่สุด เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่มีเพศไม่สมบูรณ์ หรือมีสองเพศ ทั้งเป็นผู้ที่มีศัตรูคู่เวรมาก ศีลข้อที่สี่ เว้นจากการกล่าวเท็จ คือการกล่าวคำไม่จริง โทษอย่างหนัก ทำให้เกิดในอบาย โทษอย่างเบา เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ คือการถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง ทั้งจะพูดสิ่งใดก็ไม่ได้รับความเชื่อถือจากผู้รับฟัง ศีลข้อที่ห้า เว้นจากการดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดของมึนเมาทุกชนิด ขอกราบถวายบุญแด่พ่อแม่ครูอาจารย์ที่ได้ให้ความรู้ธรรมะอันทรงคุณค่า และขอกราบอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปธรรมะนี้ ขอให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรม เข้าใจในพระสัทธรรม ประสบแต่ความสุข ความเจริญในทุกๆด้าน เจริญด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ สุข สุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิตใจ แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปค่ะ